ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมบูชาพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอคารวะแด่พระธรรมซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่นำพาประชาสัตว์ผู้ปฏิบัติตามไปสู่ความหลุดพ้นจากเพลิงทุกข์โดยแท้ ขอนมัสการแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้วรวมทั้งผู้ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีก จนกว่าจะดี พุทโธธัมโมสังโฆ เพื่อความเบิกบานแจ่มใสเป็นกำลังใจไฟชีวิตวันนี้เราตั้งใจนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกกับบ้านดิน พระไตรปิฎกกับบ้านดิน จะมีเนื้อหาสาระเป็นประการใด อดใจรอคอยสักครู่หนึ่ง เรียนให้ทราบว่าขณะนี้ทีมงานของเรารับโทรศัพท์หลังไมค์อยู่ที่ 027334000 027334000 และ 01909 5000 01909 5000 รับโทรศัพท์สดๆและจะมีเจ้าหน้าที่ส่งประเด็นให้อาตมาเนี่ย ทันทีทันใดทันใดทันที หนังสือพิมพ์คมชัดลึกในวันนี้ มีลงพิมพ์เรื่อง เสียงสะท้อนจาก ท่านจันทร์สันติอโศก เสียงสะท้อนจากท่านจันทร์สันติอโศก เป็นการบอกกล่าวเรื่องราวที่ น่าสนใจนะ <laughs> ก็เพราะว่าเราเป็นคนพูดเองอะแล้วเขาก็นำไปตีพิมพ์ในหนังสือ คมชัดลึก เสียงสะท้อนจากท่านจันทร์สันติอโศก รูปที่กำลังปรากฏอยู่เบื้องหน้าท่านทั้งหลายในขณะนี้เป็นรูปนี่ไม่ใช่รูป มือเปรตหรือมือแม่นาคพระโขนงอะไรนะ เป็นมืออาตมาเองนะแต่ระบบการถ่ายทำ <laughs> ทำให้ดูเป็นว่ามือใหญ่กว่าปกติจริงๆก็มือเท่าที่เป็นมืออยู่นี่แหละ เสียงสะท้อนจากท่านจันทร์สันติอโศก คมชัดลึกได้นำไปลงพิมพ์มานะ ซึ่งเข้าใจว่าถ้าพี่น้องเราได้มีโอกาสชมได้มีโอกาส อ่าน แล้วเนี่ยก็คงจะ มีรายละเอียดอยู่พอสมควร กำลังรอ พระไตรปิฎกกับบ้านดิน ถ้าพร้อมเราก็จะนำเสนอในเบื้องต้นสู่บรรยากาศของรายการ ถ้ายังไม่พร้อมเราก็จะขออนุญาตนำเสนอประเด็นไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมเอาละ บัดนี้เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณมาว่าพร้อมแล้วระหว่างนี้เราจะรับประเด็นหลังไมค์อยู่ที่ 019095000 019095000 ขอเชิญท่านทั้งหลายเข้าสู่ประเด็นพระไตรปิฎกกับบ้านดิน เชิญ บันทึกภาพและเสียงที่บ้านดินใจหนึ่งเดียวจังหวัดอ่างทอง พระไตรปิฎกในหมวดที่ว่าด้วยเรื่องคน จากเล่มที่ 27 ในภาคภาษาไทยแปลจากภาษาบาลีว่า ประดาสัตว์ ต่างคนก็แต่ละจิต แต่ละใจ ทำให้นึกถึงพระไตรปิฎก ที่กล่าวทำนองนี้ว่าการยอมรับ เสียงอื่นสิ่งอื่นที่แตกต่างไปจากความคิดเห็นของตนนั้นเป็นเหตุปัจจัยของสัมมาทิฏฐิ หรือปโรโคสะ ใจคนใจใครก็ใจเขา จะให้เหมือนใจเรากระไรได้ ต่างคนต่างคิดต่างจิตใจ จะยึดมั่นทำไมกับใจคน เห็นแท้รู้เท่าใจเราท่าน คือสังขารปรุงแต่งทุกแห่งหน เปลี่ยนแปรแปรเปลี่ยนและเวียนวน โอ้ใจคนเกินคาดประหลาดใจ เราจะไม่ประหลาดใจแต่ประการใดถ้าหากเรารับรู้ความจริงตามความเป็นจริงว่า ชีวิตของคนเราอะนะเกิดมาก็ประดาสัตว์ต่างคนก็แต่ละจิต แต่ละใจ จะให้แต่ละคนแต่ละคนมีความคิดเห็นเหมือนกันนั้นเป็นไปไม่ได้ทั้งนี้เพราะว่าที่มาของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน เราเคยกล่าวอยู่เสมอๆในการแสดงธรรมแต่ละครั้ง ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างกรรม โปรดอย่าสำคัญมั่นหมายว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้จะต้องคิดอย่างนั้นจะต้องคิดอย่างนี้ ไม่เช่นนั้นก็จะกลายเป็นเปรตจัดหัวจัดตีนเนี่ย มีนิทานสั้นๆ เปรตตนหนึ่งรับบัญชาให้มาจัดศาลาขอโทษอักขระไม่ถูกต้องท่านจันเอ้ย เห็นไหม สภาพร่างกายลิ้นมันก็ไม่อำนวยเนี่ยให้เราสามารถทำในสิ่งต่างๆนานาที่เราต้องการจะทำได้ เราตั้งใจจะออกเสียงให้ถูกต้องแต่ปรากฏว่ามันก็ผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เปรตจัดหัวจัดตีน เปรตตนหนึ่งรับบัญชามาจากเบื้องบนให้มาจัดศาลาริมทางให้เรียบร้อย คนมานอนณศาลาแห่งนี้ คนหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่แต่ปรากฏว่าคนที่สองเนี่ย ร่างกาย อยู่ในระดับที่ไม่เท่ากันนะก็คือ หัวยาวกว่าเท้ายาวกว่าอะไรทำนองนี้คนต่อๆมาก็นอนอยู่ในระดับที่ไม่เท่ากัน เปรตตอนนี้ตั้งใจจะให้เรียบร้อยก็เลยจัดการนะ จัด ทุกคนนะให้เท้าอยู่ในระดับเดียวกัน ไปดูทั้งหัวเอ๊ะหัวก็ไม่เท่ากันนะก็เลยไปดึงหัว <laughs> ของทุกคนให้อยู่ในระดับเดียวกันอ้าวขั้นไปดูทางเท้าก็ไม่เท่ากันอีกอะ บทกวีสรุปเรื่องนี้มีอยู่ว่า ก็จัดหัวจัดเท้าจนเช้าตรู่ ก็อดสูในอารมณ์ไม่สมประสงค์ก็จัดแล้วจัดเต้าเฝ้าจัดจงก็เส้นตรงคนเราไม่เท่ากันนะ เป็นบทกวีที่เคยประพันธ์ไว้ เมื่อได้อ่านพระไตรปิฎกเล่มที่27ประดาสัตว์ต่างคนก็แต่ละจิตแต่ละใจเนี่ย น่าจะทำให้เราเกิดความรู้สึกสบายใจนะเวลาที่เรา ได้มีโอกาสพบเห็นว่าคนนั้นก็คิดอย่างนั้นคนนี้ก็คิดอย่างนี้ ต่างคนต่างก็คิดแตกต่างกันไป มีพระไตรปิฎกเล่มเดียวกันกล่าวไว้ด้วยว่ามนุษย์ทั้งหลายต่างมีความคิดต่างความเห็นกัน ท่านจะกำหนดให้คิดเห็นเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้ ก็เหมือนกับเปรตจัดหัวจัดตีนนั่นแหละ เป็นไปไม่ได้ มนุษย์เราถ้า พยายามให้คนอื่นคิดเหมือนกันหมดนั้นคนคนนั้นกำลังทำลายความเป็นธรรมชาติ อันอุดมสมบูรณ์ของมนุษย์ ว่ากันว่าป่าที่สมบูรณ์นั้นจะต้องมี ไม้นานาชนิด หากมีไม้ชนิดเดียวเนี่ยเราไม่เรียกว่าป่า <laughs> เราเรียกว่าสวนนะเช่นสวนยาง นะสวนมังคุด สวนทุเรียนนะซึ่งยังไม่เรียกว่าป่า แต่ถ้ามีแมกไม้นานาชนิดยิ่งเป็นไม้ที่ไม่ให้ผลนะ แต่ให้คุณภาพของความเป็นต้นไม้อย่างเต็มที่ มีหลายอย่างมากเท่าไหร่นะ ยิ่งเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเท่านั้น ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยถ้าหากว่า มีคนคิดเห็นแตกต่างหลากหลายกันมากเท่าไหร่แล้วเราสามารถยอมรับส่วนดีของความคิดแต่ละความคิด มาไว้เป็นประโยชน์ เราก็จะมีความสมบูรณ์เหมือนป่าที่มีความหลากหลายถึงปานฉะนั้นเลยทีเดียวอะ แผ่นดินนี้ไม่อาจทำให้เรียบเสมอกันทั้งหมดได้ฉันใด มนุษย์ทั้งหลาย จะทำให้เหมือนกันหมดทุกคนก็ไม่ได้ฉันนั้น อีกครั้งหนึ่ง แผ่นดินนี้ไม่อาจทำให้เรียบเสมอกันทั้งหมดได้ฉันใด มนุษย์ทั้งหลายจะทำให้เหมือนกันหมดทุกคนก็ไม่ได้ฉันนั้น ปกติดินเนี่ยนะก็ต้องเรียบ อย่างเช่นดินที่กำลังนั่งอยู่ในบ้านดินแห่งนี้เขาพยายามที่จะปรับพื้นให้เรียบแต่เอาเข้าจริงก็ปรากฏว่ามีอยู่ส่วนมุมด้านหนึ่งนะมันเอียงไปนิดนึง ทาง ผู้ดูแลก็บอกว่าจะพยายามเอาดินมาฉาบมาโปะให้ราบเรียบเสมอกัน อาตมาก็บอกว่า ถ้ามันไม่หนักหนาสากันอะไรก็ปล่อยมันไปเถอะ มีบางคนบอกว่าที่บ้านดินใจหนึ่งเดียวในเขตตำบลรมศักดิ์อำเภอบัวทองจังหวัดอ่างทองที่เรากำลังแสดงธรรมอยู่ในขณะนี้บริเวณข้างฝาเนี่ยดูไม่เรียบมันน่าจะเรียบเหมือนกับปูนซีเมนต์ฉาบอย่างเรียบร้อยเลยทีเดียวนะ แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราบอกว่าการที่ไม่เรียบเนี่ยเป็นธรรมชาติของดินนะซึ่งเราต้องการที่จะให้มันมีธรรมชาติเพราะว่ากว่าจะมาเป็นบ้านดินใจหนึ่งเดียวดังเนี้ยมันก็ต้องมีคนเอามือมาลูบมา ยามาถูมา ฉาบมาทำอะไรต่ออะไรให้เกิดสมบูรณ์นะเพราะนั้นพี่น้องของเราที่กำลังติดตามฟังติดตามชมอยู่ในขณะนี้จงเข้าใจไว้ได้เถิดว่าจริงๆความไม่เรียบนี่แหละมันก็เป็นธรรมชาติของดิน เป็นธรรมชาติของสิ่งปลูกสร้างที่เราเรียกว่าบ้านดินดังนี้ แผ่นดินนี้ไม่อาจทำให้เรียบเสมอกันทั้งหมดได้ฉันใด มนุษย์ทั้งหลายจะทำให้เหมือนกันหมดทุกคนก็ไม่ได้ฉันนั้น พระไตรปิฎกเล่มที่27เช่นเดียวกัน กล่าวไว้ตอนหนึ่ง อ่านภาษาบาลีให้ฟังสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน ว่าเยเนวะเอโกลภเตปสังสังเตเนวะอัญโยลภเต นินทิตารัง ความในภาคภาษาไทยกล่าวว่า เหตุอย่างหนึ่งทำให้คนหนึ่งได้รับการสรรเสริญ เหตุอย่างเดียวกันนั้น ทำให้อีกคนหนึ่งได้รับการนินทา ทำอย่างเดียวกันนะ คนหนึ่ง สรรเสริญอีกคนหนึ่งนินทา เราเคยได้ยินเนี่ยสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตม สองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมนะ อีกคนตาแหลมคมเห็นเดือนดาวอยู่พราวพราย มันขึ้นอยู่กับมุมมองของคนยกตัวอย่างเช่น การปล้นธนาคารเนี่ยนะ ถ้าไปถามโจรเนี่ยนะโจรก็ต้องสรรเสริญโจรว่าแกแน่มากสามารถปล้นได้เงินเยอะและตำรวจจับไม่ได้เห็นไหม โจรก็สรรเสริญโจรที่ปล้นธนาคาร แต่วิญญูชนทั้งหลายก็พากันตำหนิโจรนะ แกไปปล้นธนาคารหรือไปปล้นใครก็แล้วแต่เนี่ย เหตุอย่างหนึ่งอย่างเดียวกันนะคนหนึ่งได้รับการสรรเสริญอีกคนหนึ่งก็ถูกนินทาหรือเอาอย่างนี้คนสองคนทำอย่างเดียวกันนะ คนสองคนทำอย่างเดียวกันแต่บุญบารมีต่างกันอธิบายแบบนี้ด้วยก็ได้ ทำอย่างเดียวกันพูดอย่างเดียวกันนะยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อคูณท่านพูดเรื่องมึงกูนะฟังแล้วน่ารักมากเลยทีเดียวอะ แต่ถ้าเกิดว่าอาตมาไปพูดกับใครมึงกูเนี่ยน่าเกลียดสะบัดเลยทีเดียวแล้วก็ถูกตำหนิตีเตียน เพราะว่าบารมีของเราเนี่ยไม่เท่าหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณท่านสั่งสม ความน่ารักความน่าเคารพนะแม้ท่านจะพูดกับใครว่ามึงกูมึงกูอะไรต่ออะไรทำนองนี้ก็ไม่มีใครถือสา คนก็จะมีความรู้สึกหลวงพ่อคูณเนี่ยจริงใจอะไรทำนองนี้ดี เหตุอย่างเดียวกันเนี่ยคนหนึ่งได้รับการสรรเสริญคนหนึ่งได้รับการตำหนิติเตียนอาจจะเป็นตัวอย่างอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงวางจิตวางใจ เอาละพระไตรปิฎกที่นำเสนอณบ้านดินใจหนึ่งเดียวในเขตตำบลรมศักดิ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนี้ จะขออนุญาตจบตอนนี้ก่อนด้วยว่า ใจคนใจใครก็ใจเขาจะให้เหมือนใจเราก็ไรได้ ต่างคนต่างคิดต่างจิตใจจะยึดมั่นทำไมกับใจคน เห็นแท้รู้เท่าใจเราท่าน คือสังขารปรุงแต่งทุกแห่งหนเปลี่ยนแปรแปรเปลี่ยนและเวียนวนโอ้ใจคนเกินคาดประหลาดใจ เพื่อความเบิกบานแจ่มใสเป็นกำลังใจไฟชีวิต พระไตรปิฎกกับบ้านดินนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ทราบว่าผู้ฟังรายการของเรา ได้ชมแล้วมีความคิดเห็นเป็นประการใดนะกับสิ่งที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ เปิดสายอันสืบเนื่องมาจากพระไตรปิฎกกับบ้านดิน 025305289 025305289 สามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยโอภาปราศัยกันได้อย่างเต็มที่ 025305289 วันนี้เราตั้งใจว่าจะรับโทรศัพท์อย่างเต็มที่จะตอบปัญหาทุกประเด็นนะ ที่ท่านต้องการจะสอบถามปัญหาเข้ามา เพราะรายการนี้เป็นทุกปัญหาชีวิต 025305289 ปัญหา มีไว้ให้แก้ ปัญหาไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม โลกมีไว้ให้เหยียบ โลกไม่ได้มีไว้ให้แบก อ่ะมีโทรศัพท์เข้ามาใช่ไหม สวัสดีมีความสุขเนอะ
ฮัลโหลค่ะ
อาเจริญธรรมนำความสุขนะ
ค่ะ อยากจะถาม
สวัสดีมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง
เรื่อง ฮัลโหล
อาเจริญธรรม
ค่ะ อยากจะถามเรื่องคือว่า ไปทำแท้งมานะคะเรารู้สึก
ได้แล้วหนูไปทำแท้งมากี่แท้งล่ะ
แท้งเดียวอะค่ะ
ได้น้ำเยอะไหม
ไม่ใช่อะค่ะหลวงพ่อ
ไม่ใช่แท้งน้ำใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ
ตกลงแท้งน้ำนะ
ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วเป็นแท้งอะไร
แท้งลูกอะค่ะ
อ๋อโอ้ฟังแล้วขนลุกเลย ตกลงหนูไปทำแท้งลูกมาหนึ่งแท้งอะนะ
ค่ะ
แล้ว ลูกกี่เดือนล่ะ
1 เดือนค่ะ
แล้วออกมาเป็นตัวหรือยัง
ยังค่ะ
นะหนูทำแท้งโดยวิธีการ
ดูดออกอะค่ะ
ดูดออก
แล้ว
หนูอายุกี่ขวบแล้วเนี่ยโทษที
28แล้วค่ะ
เหตุผลที่หนูทำแท้งคือ
หนูยังไม่พร้อมอะค่ะ แล้วหนูกำลัง ต้องทำงานอีกเยอะอะค่ะ ซึ่งหนูมีลูกแล้ว2 คน
อ๋อ
แล้วคนที่3เขาเกิดมาระหว่างที่มันกำลังลำบากมาก
สรุปเราก็ตัดสินใจดูดออก
ค่ะ
ต้องการจะสอบถามว่าอะไรหรือ
แล้วหนูจะทำยังไงดีอะคะก็คือ จะแก้ไขในสิ่งที่หนูทำผิดครั้งเนี้ย
ก็ต้องตอบว่าถ้าถามว่าแก้ไขเนี่ยแก้ไขไม่ได้แล้วอะ เพราะมันกรรมเนี่ยมันได้สั่งสมลงเป็นอกุศลเรียบร้อยแล้วอะ เพียงแต่ว่าเราจะมีวิธีการนะ ทำชีวิตของเราในส่วนที่เหลืออยู่อย่างไรอะนะ
ใช่ค่ะ
ให้พอเป็นไปได้ให้พอจะอยู่ได้
ใช่ค่ะ
หนูต้องเข้าใจนะว่าการทำแท้งเนี่ยวิบากมันหนักมาก หนักถึงขนาดที่เรียกว่าจะทำมาหากินไม่ขึ้นนะ อาจจะไม่เจริญนะอันนี้ไม่ได้พูดแบบทำให้คุณเสียใจนะ
หนูเข้าใจค่ะ
แต่ในความเป็นจริงมันจะต้องเป็นเช่นนั้นนะ
ใช่ค่ะหนู
เอางี้ ในชั้นแรกก็คือว่าบาปกรรมที่เกิดจากการทำแท้งเนี่ยก็คงจะต้องยอมรับ อะไรที่จะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรที่จะเป็นมันก็ต้องเป็น whatever will be will be นะ
ค่ะ
พอจะเข้าใจไหมตอนนี้ส่วนชีวิตของคุณที่เหลืออยู่เนี่ย คุณจะต้องพยายามตีแผ่ประสบการณ์นะที่ผิดพลาดต้องยอมรับเลยทีเดียวว่าการตัดสินใจทำแท้งที่ผ่านมาเนี่ยผิดพลาดแน่นอน ถึงแม้จะอ้างว่าไม่พร้อมถึงแม้ว่าตนเองกำลังลำบากมากมายปานใดก็ตามนะ จริงๆมันเป็นเพียงข้ออ้างของกิเลสไม่ใช่เป็นข้ออ้างของปัญญา แต่เราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วไงก็เลยไม่ต้องการจะกล่าวซ้ำเติมอะไรให้คุณเสียใจ
ค่ะ
สิ่งที่คุณควรจะต้องทำก็คือว่าทำอย่างไรจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย ช่วยไม่ให้คนทำแท้งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้โดยอาศัยประสบการณ์ของเราเนี่ย ต้องเล่าให้เขาฟังว่าหลังจากที่เราทำแท้งแล้วเนี่ยเราได้รับผลข้างเคียง ที่เป็นกฎแห่งกรรมอย่างไรบ้าง และพยายามทำให้คนที่คิดจะทำแท้งเหมือนกับเราเนี่ยเปลี่ยนความคิดซะ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็เท่ากับว่าเรากำลังเปลี่ยนดินเป็นพระเปลี่ยนขยะมาเป็นปุ๋ย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เปลี่ยนประสบการณ์ในเชิงลบมาสร้าง ผลในเชิงบวก ก็คงจะตอบได้เพียงแค่นี้แหละหนู การที่เราจะต้องไปจมอยู่กับอารมณ์ทุกข์นะโดยที่ไม่ได้แก้ไขอะไรเลยเนี่ยมันก็ไม่ดี ขอแนะนำเฉพาะแค่นี้ก่อนหรือหนูมีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหม
ไม่มีอะค่ะแต่หนูรู้สึกทุกข์กับเรื่องนี้มากอะค่ะ
เราต้องทุกข์สิถ้าไม่ทุกข์แสดงว่าหนูเนี่ยเป็นคนใช้ไม่ได้
เพราะว่าหนูก็รู้ว่ามันได้รับผลกระทบ มาตลอดหลังจากที่หนูทำลงไปอะค่ะ
ผลกระทบอะไรบ้างล่ะที่หนูได้รับเป็นต้นว่า
แม้กระทั่งแม้กระทั่งเรื่องงานอะค่ะมัน
นั่นเห็นไหมอาตมาพูดไม่ผิดเลยเห็นไหม
หนูก็เลยอยากจะขอ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะหนูก็รู้ว่ามันจะกลับไปแก้ไขในอดีตไม่ได้ก็อยากจะรู้ว่าต่อไปเราจะต้องทำยังไง
หนูจะต้องประมวลผลกระทบที่หนูได้รับเนี่ยนะ ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรส่งมาให้อาตมาเนี่ยอาตมาจะช่วยตีแผ่เปิดเผยโทษภัยวิบากของการทำแท้ง อย่างนั้นประสบการณ์ของหนูเนี่ยสามารถช่วยผู้หญิงไม่ให้ทำแท้งได้อีกสัก10 คนเนี่ย อาตมาว่าหนูก็ได้ทำบุญนะ
เหรอคะ
ใช่เป็นการทำบุญนะ
ค่ะ
แม้จะเป็นการทำบุญบนกองบาปมันก็ยังดีที่เราเอาบาปมาเป็นบันไดนะไต่ไปสู่บุญนะ
ค่ะ
นี่คือคำตอบแบบเกรงใจเป็นที่สุดแล้วหนูเอ้ย
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคำตอบนี้พอจะกระจ่างบ้างไหม
เข้าใจค่ะ
ท่านั้นหนูฝากชื่อที่อยู่ไว้ให้อาตมาหน่อยนะที่ 019095000 ขนาดนี้
ค่ะ
อาตมายินดีที่จะช่วยคุณเท่าที่พอจะช่วยได้
ค่ะ
โมทนาสาธุนะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นประเด็นทางโทรศัพท์ ขอเรียนบอกกับพี่น้องว่า 025305289 เราพร้อมนะวันนี้รับโทรศัพท์อย่างเต็มที่ในทุกเรื่องของชีวิต ถ้าท่านมีอะไรจะเข้ามาก็ยินดีนะเชิญ
นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
ยินดีต้อนรับนะอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ
อ๋อจังหวัดชลบุรีดูจากเคเบิลทีวีใช่ไหม
ไม่แน่ใจอะค่ะ
สรุปก็คือดูจากชลบุรีก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ นมัสการพระคุณเจ้านะคะ คือตอนนี้ขอนิยม
เจริญธรรม
พระคุณเจ้ามากเลยที่มีรายการดีๆมาให้สำหรับ ทุกๆคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันนี้ค่ะรู้สึกว่า จิตใจจะ ต่ำลงจนหาที่เปรียบไม่ค่อยได้แล้ว ส่วนมีข่าวเกี่ยวกับ วงการพระสงฆ์ซึ่ง มีการเผยแพร่จากทางหนังสือพิมพ์พวกนี้ค่ะ ไม่ค่อยมีในทางที่บวก อย่างพระคุณเจ้าหรือว่าพระสงฆ์ในรูปอื่นๆที่ทำในเรื่องของความดีเนี่ย ไม่ค่อยได้รับการเปิดเผยไม่ได้รับการนิยมเท่าไหร่ซึ่งก็อาจจะเป็นในเชิงการค้านะคะ คือไม่มีใครให้ความสนใจ ที่ที่ฉันโทรมานี่ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะตอบคำถามหรือว่าถามคำถามพระคุณเจ้านะคะ คืออยากจะแสดงความนิยมชื่นชมในตัวท่านเท่านั้นนะคะ
ขอบคุณที่กรุณาติดตามชมนะ ถ้ามีอะไรก็ฝากชื่อที่อยู่ไว้นิดนึงเราจะได้ส่งหนังสือไปให้นะ
ค่ะ
ที่ 019095,000 ณ
ค่ะ
ขณะนี้
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมาก
ก็วันนี้เป็นเพิ่งวันแรกนะคะที่ได้เห็นรายการของพระคุณเจ้า แล้วก็เห็นมีเว็บไซต์ขึ้นก็เลยเข้าไปติดตามดูอะค่ะ
นะช่
ก็เลย
วยฝากข้อความไว้
ก็ตอนนี้กำลัง ส่งไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอให้เจริญในกุศลธรรม
งั้นก็ ค่ะขอบพระคุณในพรของพระคุณเจ้าค่ะกราบลาสวัสดีนะคะ
ขอบคุณที่ขอบคุณนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจริญธรรม มีถ้อยคำในหนังสือคมชัดลึกวันนี้ที่อาตมามีคติว่าไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษใครนะ อาเจริญธรรมนำความสุขนะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าหนอ เจริญธรรมนำความสุขนะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าหนอ เจริญธรรม งั้นก็วางหูไปก่อนไม่เป็นไร คติชีวิตที่บอกว่าไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษใครนะ มี คุณวิโรจน์ พูลสุขซึ่งชมรายการอยู่ในขณะนี้ ขออนุญาตจะนำไปแต่งเป็นเพลงนะใจใสๆไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษใคร เป็นคติชีวิตของอาตมาซึ่งอาตมาเห็นว่า ถ้าเราสามารถทำจิตใจของเราไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษใครนะเราจะมีจิตใจที่ใสอย่างแท้จริง ฝากไว้นะ เอาสายต่อไปวันนี้รับโทรศัพท์เต็มที่ 025305289รู้สึกว่าท่านยังไม่วางหูเนาะ <laughs> วานพี่น้องของเรากรุณาวางหูสักนิดนึงนะ เพื่อสายอื่นจะได้เข้ามาได้โดยสะดวก กรุณาอย่าถือหูค้างไว้โดยไม่จำเป็นนะ
สายท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรมเจริญธรรม
สวัสดีค่ะ ขอนมัสการท่านหลวงพ่อค่ะค่ะ ดิฉันพอดีวันนี้ไปเจอพระสงฆ์ไปตำหนิพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์ชาวจีนค่ะที่มาจากแผ่นดินใหญ่ ไปตำหนิแต่ก่อนจะตำหนิก็คิดแล้วนะแต่ตำหนิไปแล้วก็ไม่สบายใจว่า จะเกิดวิบากกรรมหรือเปล่าคือท่านแบบมาถือขันนะคะมาเรี่ยรายเงินตามห้างร้านพอดีดิฉันไปพบ ก็เลยช่วยส่งภาษาจีนให้ก็ถามว่ามาจากไหนเขาบอกมาจากแผ่นดินใหญ่แล้วเสร็จแล้วก็ทำไมต้องมาเรี่ยรายเงินเขาก็บอกว่าเอาไปรักษาตัว ดิฉันก็บอกว่าเอ๊ะความจริงทางวัดหรือว่าทางอะไรของเขาสำนักเขาจะต้องช่วยตรงนี้อยู่แล้วทำไมไม่น่าจะทำนี้มันทำให้เสียค่ะเพราะว่า พระสงฆ์นี่ถือว่าสูงสุดแล้วเป็นตัวแทน แล้ว ถ้าลักษณะนี้แล้วมันทำให้เสื่อมไม่อยากให้ทำอย่างนี้ แล้วเขาก็ยอมรับแล้วเขาก็ยิ้มยิ้มก็กลับไปทีนี้ดิฉันกลับมาก็ไม่สบายใจจะเป็นวิบากกรรมหรือเปล่าที่ไปตำหนิท่านนะคะ
ใช้คำว่าวิบากกรรมไม่ได้จะเป็นผลบุญหรือเปล่าที่ได้ทำเช่นนี้ตอบได้เลยว่าเป็นบุญกุศลอย่างแรงนะ
อ๋อ
ที่บอกว่าเป็นผลบุญกุศลอย่างแรงเพราะว่าคุณทำหน้าที่ของชาวพุทธได้อย่างถูกต้องแล้วอะ
อ๋อ อ๋อ
คุณช่วยปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาด้วยการให้สติ แก่คนที่กำลังเสียสติแม้จะอยู่ในรูปแบบพระก็ตาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าอาตมาเป็นคุณอาตมาก็ต้องทำอย่างคุณนะ
อ๋อโอ้โหแหมเป็นพระคุณมากที่ว่าได้ความกระจ่างแจ้ง
เพราะว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยพุทธเจ้าสอนให้ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยทำหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนา
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยให้พระภิกษุสงฆ์เพียงเท่านั้นเป็นผู้ทำหน้าที่ดูแลนะ
อ๋ออ๋อค่ะ
อาตมาอยากจะมอบ ธรรมะบรรณาการให้แก่คุณจังเลยที่คุณได้ทำเช่นนี้
โอ้ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ
วานคุณกรุณาโทรศัพท์ที่019095000ขณะนี้หน่อยนะ
อ๋อได้เจ้าค่ะได้เจ้าค่ะค่ะ
ฝากชื่อที่อยู่ไว้
อ๋อค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เจริญธรรมนำความสุข
ค่ะสวัสดีค่ะ
แหมรู้สึกมีเรื่องดีๆน่าประทับใจนะเดี๋ยวตกลงจะให้เบรกสักครู่หนึ่งใช่ไหมเอาละเดี๋ยวเรามาจะขออนุญาตพักเบรกสักครู่หนึ่งบัดเดี๋ยวเราจะพบปะเจอกันในช่วงต่อไป พุทโธธัมโมสังโฆอายุวโนสุขังพลัง